อาจารย์ส่งรูปมาผมก็
อ่า
สัมผัสได้ว่าน้องคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ
อ่า อ่า น้องคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาโอเคฮะ
แล้วก็ ครับแล้วก็ผมก็เนี่ยผมเป็นคนปฏิบัติธรรมแล้วก็ผมก็ว่า
ครับ คุณสุเวชเป็นคนปฏิบัติธรรม อ่า
ครับ ผมก็เลยว่าจิตสัมผัสได้ว่าน้องคนนี้
สัมผัสได้ ครับ
ครับ
ว่าน้องคนนี้ทำไมฮะ
น้องคนนี้ เหมือนกับว่า ไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพิเศษแต่ผมไม่รู้ละเอียดว่า
คนพิเศษ อ่า
ผมไม่รู้ละเอียดว่าท่านมาจากไหน
ไม่รู้ละเอียดว่าท่านมาจากไหนอ๋อเรียกท่านเลยเนาะอ่า
ก็อย่างนี้ก็เลยว่าเราก็ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่อายุ12 ขวบมาแล้วก็มา
คุณโซมินปฏิบัติตั้งแต่อายุ 12ฝึกปฏิบัติสมาธิมาโอเค
สมาธิ ครับ ครับ
ครับ
ก็ทีนี้เราก็เรียกว่า เป็นความเข้าใจ เป็นปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐานนะฮะ
ทีนี้ก็ได้เห็นอาจารย์ส่งคลิปมาผมก็เลยเห็นว่าน้องก็
อ่า
แต่หน้าผากที่คนที่ไปปฏิบัติธรรม
อ่า
ผมก็เลยเห็นว่า เป็นสามารถคือสามารถแบบต่อยอดได้จริงๆเพราะว่าผมเคยอ่านพระไตรปิฎกมาเช่นกัน
อ่า
ครับ ก็สมัยพระพุทธเจ้า เคย มีท่านหนึ่งแต่ผมชื่อจำไม่ได้แล้ว ก็มีเคาะหัว ว่าจะท่านคนนี้มาจากไหนก็อยู่ไหนยังไง เค
อ่า
ยพอรู้ไหมครับอันนี้
อ่าใช่
สมัยพระพุทธเจ้าอยู่มีอยู่คนหนึ่งว่าไปเคาะหัว
มีคนหนึ่งพระสงฆ์คนหนึ่งที่สามารถจะเคาะหัวแล้วรู้ว่าคนนั้นตายไปแล้วว่าอยู่ภพภูมิไหนอ่าใช่ใช่มี
ใช่ ก็เคยมาผมก็เลยนึกถึงปุ๊บก็เลยว่าอันนี้ อาจารย์น้องนายก็เรียกอาจารย์แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็
อ่า
เราก็เหมือนกับว่ามีเด็กยังเด็กอยู่เขาจะมีสองจิตสองใจ
อ่า
ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมมาต้องเพิ่มปฏิบัติธรรมในมนุษย์เรานี้ก็อดีตชาติก็มีพลังมีอะไรอยู่แล้วนะครับ
ใช่ อ่า
ตอนทีนี้ผมก็เลยว่า ไปหาที่อาจารย์ผมนับถืออยู่เป็นท่านภูบูอ่องภูเมงกองเป็นสายที่
อ๋อคุณโซมินก็ไปหาครูบาอาจารย์ในสายของภูมินของแล้วก็ภูภูอ่องถูกไหม
ครับ
ผู้เป็นเขาเรียกว่าเป็นจอมขมังเวทชื่อดังมากของพม่าครับอ่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยว ทีนี้ก็เลยว่าอาจารย์ก็บอกว่า อันเนี้ย น้องคนนี้เราก็ไม่เคยเห็นแต่ก็รู้ว่าไม่ใช่ธรรมดา
อ่าก็คือไม่ธรรมดา นั่นเอง
ครับแล้ว ก็เป็นสายพญานาคแต่ก็ว่าจะ
เป็นสายพญานาค น้องคนนี้เป็นสายพญานาคถูกไหมอ่า
พญานาคครับ สายพญานาคมาจากท่านไหนท่านก็ไม่รู้
อ่า
ถ้างั้นหลวงพ่อสามารถช่วยบอกได้ไหมผมอยากจะถ่าย คลิปสั้นๆทีนี้หลวงพ่อบอกว่าไม่อนุญาตเราเป็น
อืม
ท่านก็เหมือนกับว่ามีพลัง ก็ท่านจะไม่อนุญาตถ่ายนะครับ
อ่า
ทีนี้ผมก็เลยไม่เป็นไรผมก็เลย ผมไปหามาหลวงพ่อหลายองค์แล้วก็
อ่า
พูดมาแบบเหมือนกันหมดนะครับ
อ๋อคุณสมินเนี่ยไปหาหลวงพ่อในสายปฏิบัติมาหลายที่เลย
ก็หน้าตา
แล้วแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยก็พูดไปทางเดียวกันหมดถูกไหมว่า น้องไนท์เนี่ยก็คือ
ผู้มีบุญ
อ่า เป็นผู้มีบุญอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ผู้มีบุญเราต้องรอเวลาอย่างที่ผมอธิบายเคยบอกกับอาจารย์ไง
อ่า ใช่ใช่
ก็
ที่คุณสมินบอกว่ารอเขา12 ปีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ต้อง
อ่า
มีการปฏิบัติธรรมเพิ่มเพราะว่าอดีตภาพมีพลังใช่แล้วแต่ เราต้องมีแบบอายุพอสมควรก็ประมาณอายุ12ปีเขาจะมีพลังเพิ่มขึ้นสามารถช่วยเหลือ
อ่า อ่า 12ปีมีพลังเพิ่มขึ้น
เราได้
อาจจะช่วยคนได้มากขึ้น
นะครับ ครับใช่ครับอย่างนี้เลย
ได้อ่าฮะ
ทีนี้ผม ก็ปฏิบัติธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปหาหลวงพ่อที่วัดปฏิบัติธรรมในพม่าผมก็ปรึกษาทุกวันนี้ก็ผมก็ ดูปรึกษามาแล้ว ก็น้องนายก็สามารถต่อยอดได้แต่ก็ต้องทุกสิ่งทุกอย่างเราคนที่ปฏิบัติธรรมเราต้องแบ่งแยกออกเพราะว่าสายวิปัสสนาเนี่ย ก็ไปนิพพาน
อืมใช่ใช่
วิปัสสนาเนี่ยไปนิพพาน
ไปนิพพานใช่
ถ้าสาย ไป กรรมฐาน เขาเรียกว่ากรรมฐานเนี่ยก็จะไปสายอยากจะไป ตรงไหนก็คือจิตเป้าหมายเราสมมติว่าอยากจะเจอ เป็น พระพุทธเจ้าองค์ที่เกิดองค์ที่ห้าอยากจะเกิดเราจะอยากไปหาก็ต้องไปสายกรรมฐาน
อืม
แต่ทีนี้ก็เลยว่าผมก็เลยว่าน้องนายเนี่ยไปต่อยอดเราจะไปแตะ
อืม
หน้าผากที่คนที่ปฏิบัติธรรมแต่ต้องที่แตะปฏิบัติหน้าผากก็ต้องคงต้องรู้ว่าคนจะไปสายไหนว่าจะไปวิปัสสนาหรือไปกรรมฐาน
อ่า
อืม
ถ้าไปวิปัสสนาเนี่ยเห็นแสงแค่สีขาวอย่างเดียว ไม่เห็นสีอื่น
อ่า
แต่ ที่กรรมฐานเนี่ยเราจะได้เห็นสีหลายสีนะครับ
อ
อ๋อ
ก็ขึ้น
ืม
เหมือนกับว่าคุณสุมินบอกว่าน้องไนท์เนี่ยก็จะแตะถูกไหมเพื่อจะรู้ว่าแต่ละคนจะเป็นสายไหนจะเป็นวิปัสสนาก็คือไปอีกสายหนึ่งสายปัญญาแล้วก็สมถะคือสมาธิก็ไปอีกสายหนึ่งโดยมีแสงใช่ไหม
จะไปสายไหน นำทาง
มันจะนำทางบอกเราเองนะว่าสายไหน อ่า
ใช่ใช่ครับ
นี่คุณสุมินไม่รู้เรื่องแสงเลยนะ
เออ
ไม่รู้เรื่องแสงเลยนี่เขาคุยเรื่องแสงละ
เออ
คุณสุมินโอเคแล้วเดี๋ยววันที่12เอ้ย13 15แล้วคุณสุมินเนาะเดี๋ยวผมให้ตุลาเนาะก็อยากให้
ตุลา
นิมนต์เนาะนิมนต์ พระสายกรรมฐานทั่วพม่าเลยนะ เราแล้วก็ไปที่พระอินทร์แขวนเนาะ
ครับผม
คือผมมาอยากให้พิสูจน์
ได้
อยากให้น้องไนท์เนี่ยไป เชื่อมจิต เชื่อมจิตกับ
ครับ
พระกรรมฐานแบบว่า ผมอยากรู้ไงว่าเออว่าของน้องไนท์อ่ะ
ขึ้นไป ก็เป็น
เป็นไงบ้าง
ต่อย่อให้นะครับได้ครับ
อ่า คือผมแค่อยากรู้เท่านั้นแหละอยากพิสูจน์ว่าก็เลยขอนิมนต์พระกรรมฐานคือพระปริยัติไม่ต้องนะพระตำราไม่เอา
นะครับ
ขอแนวกรรมฐานนะเออเขาจะได้เห็นกันเองจะได้ชัดเจน
ครับ
ได้คุณสุมินนั้นผมขอบคุณมากคุณสุมินครับขอรบกวนคุณสุมินแค่นี้นะครับได้ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ